จะเอ๊ะพี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่ว่าสมัยกันที่เราพี่น้องพี่น้องสุขุสู้คนมันนี่มาหยัง มันนี่สิมาว่าเพื่อนฝรั่งเออฝรั่งประเทศอเมริกาฝรั่งประเทศอเมริกาอืมแต่ไปอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่ไปอยู่เมืองไทยได้ปีหนึ่งละไปอยู่เมืองไทยได้ปีหนึ่งเป็นแบบว่าฝรั่งแบบว่าอัน อัน หลงตัวเองไหมภาษาไทยเขาหลงตัวเองกันบ่แม่อืมแบบว่าอัพ อัพเจ้าของไหมชอบอัพเจ้าของขึ้นนั่นแหละเบิ่งคนอื่นนั่นเบิ่งคนอื่นแบบว่าตกต่ำแล้วก็หลงตัวเองนั่นว่าเจ้าของดีว่าเจ้าของดีเลิศประเสริฐสีจังสันจังสี่แล้วสิบอกให้ฟังพี่น้องบอกมาในใจหายใจหายตั้งแต่อยู่เมืองไทยเราเด้พี่น้องอันมันก็ฮู้จักกับมันฮู้จักแบบเผินๆเนาะก่อนก่อนที่ฮู้จักมันเนาะ ไปเที่ยวกรุงเทพกับพญายสองคนมันนี่เดินข้ามไฟแดงว่าเป็นสองคนออกไปกำลังแต่งไทยนะเดินข้ามไฟแดงสามคนล้อข้ามไฟแดงมันก็ล้อข้ามไฟแดงกันก็ได้เว้ากันเนาะไฟแดงรถติดรถหลายรถมอไซค์หลายจังสั่นจังสี่มาพากันเว้ากันอยู่อันอันซอยอโศกอยู่อโศกไปนี่กันก็เลยแบบว่าก็เลยแบบเว้ากันไปเว้ากันมาก็เลยแบบถือข้อหรือจังไหนบ่ฮู้มันก็เลยแยกกันไป บัดนี้มือหนึ่งไปดื่มอยู่ซอยซีซอยซีอันหน้าหน้าบัดไปพ้อเพิ่นอยู่อันลานบาร์ซอยซีก็เลยเป็นหมู่กันซะนี่ก็เลยมาเว้ากันถูกข้อกันก็เลยเป็นหมู่กันบาดนี้อัน เวลาไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวใส่เพิ่นก็โทรหาพ่อใหญ่นะโทรหาว่าเจ้าอยู่ไสซั่นซี่เขาสิไปหาก็เลยว่าเขาอยู่เมืองหันหมู่นี้แล้วก็ไปหาไปไปกินข้าวนำกันจังซั่นจังซี่เนาะ อันตอนนั้นว่าเถอะตอนที่หลายปีที่แล้วพอก่อนโควิดรู้จักกันก่อนโควิด อืมบัดนี้พอโควิดโควิดแล้วบัดนี้เฮาบ่ได้ไปเมืองไทยประมาณ สองสาม ปีเนาะสอง สอง สองปีกว่าเกือบสามปีละ เพิ่นก็โทรมาหาพ่อใหญ่ซุมื้อซุมื้อเด้ตอนนั้นเพิ่นอยู่ประเทศอเมริกาเพิ่นก็ไปเที่ยวเมืองไทยไปกลับไปจังซี่นะเสียมันก็มีผู้สาวไทยมีผู้สาวไทยก็เอาเขาบ่อยู่หรอกว่า มันนิสัยบ่ดีผู้สาวก็หนีมันสินะ <laughs> บัดนี้มันเป็นเป็นมีเมียอยู่ประเทศอัน อันฮานอยบ่ฮานอยก็คือประเทศอีหยังเนาะบัดฮานอยเขาเอิ้นนั่น ประเทศเวียดนามไปอยู่ได้ได้เมียอยู่คนประเทศเวียดนามก็ไปแต่งงานกันเขาก็หนีมันอีก <laughs> นิสัยบ่ดีไง <laughs> มันก็ว่าผู้หญิงบ่ดีที่จริงมันนิสัยบ่ดีข่อยสัมผัสมาแล้วตอนแรกข่อยก็เสียมันนี่มันเว้าให้ฟังบอกพื้นผู้หญิงว่าผู้หญิงจังซั่นผู้หญิงจังซี่บ่ดีจังซั่นจังซี่ที่ไหนได้บัดพอยายชมพู่ไปสัมผัสมันแท้ๆหูเลยมันเป็นคนบ่ดีเออ ตั้งกล้องใหม่ก่อนกล้องมันเป็นเซลล์ๆ <laughs> มันเป็นคนบ่ดีไปลองเดี๋ยวสิบอกให้ฟังเออบัดนี้มันก็มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งแหละเป็นแฟนคลับยายชมนี่แหละเป็นตะเลต้นตะเลตวนสิบอกให้ฟัง <laughs> อัน อันก้อนสิมันสิไปอยู่เมืองไทยเดี๋ยวนี้ไปอยู่เมืองไทยปีหนึ่งเลยเด้อันตอนช่วงโควิดตู้ข่อยว่าท่านได้กลับบ้านเอาตู้ข่อยว่าท่านได้ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะมันก็โทรมาโทรมาแซ่บเสมอโทรมาหาพ่อใหญ่โทรสึงมันสิโทรมาคุยกับพ่อใหญ่วันอันจักสันจังสี่หลายอย่างหลายเนี้ยบัดทีมันก็ฉันจะไปอยู่เมืองไทยถาวรว่าฉันว่าฉันเบื่อประเทศอเมริกา ฉันเบื่อประเทศอเมริกาฉันเบื่อแห้งฉันไม่อยากอยู่แล้วประเทศอเมริกาว่าฉันว่าฉันไปอยู่เมืองไทยถาวรฉันไปยังเลยเอ้าก็ไปอยู่กับไปติละฉันแต่ว่าบ่มีคนอัน บ่มีคนค้ำประกันบ่มีคนรับรองให้ฉันว่าฉันว่าอันเธอมีหมู่ที่อยู่เมืองไทยรับรองให้ฉันบ่ว่าฉันว่าพ่อใหญ่ก็เลยว่าเออมีอยู่ฉันพ่อใหญ่ก็เลยอันอันติดต่อหมู่ที่อยู่เมืองไทยน่ะที่อยู่อันภูเก็ตน่ะให้รับรองให้เล่า ว่าเป็นหมู่พ่อใหญ่ให้รับรองให้หมู่พ่อใหญ่คนที่อยู่อเมริกานะเพิ่นจะไปอยู่เมืองไทยถาวรว่าซั่นบัดนี้หมู่หมู่พ่อใหญ่ที่อยู่อัน อัน อ่าภูเก็ต เพิ่นอยู่ภูเก็ตเพิ่นมีเมียอยู่ภูเก็ตเพิ่นมีธุรกิจอยู่ภูเก็ตเนาะเป็นหมู่พ่อใหญ่เป็นหมู่ยายชมพู่นำอันก็เลยรับรองให้พ่อใหญ่อันนี้ล่ะพ่อใหญ่ที่อยู่อเมริกาพ่อใหญ่หัวล้านเนี่ยพ่อใหญ่หัวล้านเอเลี่ยน เอิ้นแม่มันเอเลี่ยนแล้วเนาะมันหัวล้านก็หูตรงๆคือเอเลี่ยนนี่ <laughs> อีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นเอออันล่ะอันพ่อใหญ่บัดนี้หมู่พ่อใหญ่ก็เลยรับรองให้มันมันก็เลยได้มาอยู่เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยได้ปีนึงละมั้งไปอยู่เมืองไทยก่อนที่ มันที่ปีปีที่แล้วนะปีที่แล้วที่เขาโควิดหายใหม่ๆแล้วบัดนี้เขาเปิดอเมริกาเขาเปิดประเทศนะให้คนไปอยู่เมืองไทยแล้วเมืองไทยเขาเปิดรับให้พวกต่างประเทศนะบัดนี้มันก็เลยไปอยู่เมืองไทยได้ปีนึงละปีนึงพอดีละอืมมันก็โทรมาหาพ่อใหญ่ซุมื้อซุมื้อได้เพราะว่ามันว่าพ่อใหญ่ดีกับมันจังซั่นจังซี่ให้หมู่รับรองให้มันไปอยู่เมืองไทยถาวรไงมันก็โทรมาหาพ่อใหญ่โทรมาโทรมาซุมื้ออันคันเชียนหลับๆอยู่มันก็โทรมา มันก็เห็นแค่ว่าเฒ่าบ่ต้องรับสายมันโทรมาก็สิเว้าอีหยังกันเนาะนอนนอนเนาะเออพ่อใหญ่ก็บ่รับสายเลยยามมื้อเช้าตื่นมาทันได้ตื่นมันก็โทรมากิ้งกิ้งกิ้งเอาโทรมาหาตายกระดอกกระแดก โทรมามีคำสิเว้าโทรมากับมาเว้าเรียงกัน อย่างก่อนฉันนะอยู่เมืองไทยนะฉันหาเพื่อนยากมากเลยนะหาคบคนที่ดีก็ไม่ได้แล้วฉันว่าเขาก็โอเคก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยๆไปเขาก็บอกตั้งในหูนิสัยเราค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้คุกคีไงให้แกไปคบกันพันๆอืมบาทที่นี่ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าฉันสิไปเมืองไทยเดือน เดือนหน้า ช่วงวันที่ ช่วงวันที่สิบแปดเดือนหน้ามันก็บอกโอ้เดี๋ยวฉันสิแนะนำโรงแรมปกติยายชมเดี๋ยวไปอยู่อัน Windsor Suites Windsor Suites เดี๋ยวขันไปเมืองไทยไปกรุงเทพไปอยู่ Windsor Suites อืมไปอยู่ Windsor Suites หรือซอยซีซอยซีที่เป็นโรงแรมอย่างหูจำชื่อบ่ได้ล่ะซอยซีโรงแรมที่ยายชมพู่กับพ่อใหญ่ไปอยู่ล่ะหรือ Windsor Suites ซอยยี่สิบ ซอยยี่สิบหรือยี่สิบสองเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ไหล Windsor Suites น่ะที่ไปอยู่หันกันประจำบานี้ช่วงนี้ Windsor Suites มันปิด ปิดปรับปรุงอืมก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปอยู่ซอยซีกันบานี้บักหัวล้านบักฝรั่งหัวล้านอเมริกามันก็เลยว่าว่าเป็นยังว่าเป็นยังฉันรู้จักโรงแรมเดี๋ยวฉันสิแนะนำให้เธอไปอยู่ก็เลยไปอยู่โรงแรมที่มันไปอยู่กับโรงแรมก็ดีอยู่เด้อืมแฟนคลับทั้งนั้นอืมอยู่โรงแรมอ่ะดีดีโรงแรมก็อยู่อยู่เป็นแต่อยู่อยู่มีสระว่ายน้ำมีห้องย่างดีมีกินอาหารเช้าย่างดีล่ะอืมก็มักอยู่ บานี้ อันพอแนะนำให้ไปอยู่โรงแรมน่ะเขาก็เลยไปอยู่เขาก็เลยไปจองจองให้ให้บริษัทเขาจองผ่านเอเย่นเนาะให้เอเย่นเขาจองโรงแรมจองอย่างให้ บัดนี้พอสองมือมันว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะตามเธอไปว่าฉัน <laughs> แล้วจะตามเธอไปพ่อใหญ่ก็แล้วแต่เธอสนอกตามมาอีหลีเว้ยอืมพาผู้สาวเรามาผู้สาวก็เป็นแฟนคลับยายส้มนี่แหละ อืมอัน พาผู้สาวเรามาเราก็มามาอยู่โรงแรมเดียวกันเนี่ยแหละมามือเดียวกันเลยมาเวลาเดียวกันเลยก็บ่เป็นเวลาเดียวกันหรอกยายส้มไปหอดโรงแรมประมาณเที่ยงมันมาหอดโรงแรมประมาณเที่ยงกว่าๆนี่แหละอืมบัดนี้กำลังอาบน้ำอาบหยังแต่งตัวสิไปพากันไปกินข้าว มันก็เลยว่าส่งข้อความมาเฮ้ยข่อยมาฮอดโรงแรมบ่เด้สิไปกินข้าวนำข่อยบ่ไปกินอันอิหยังก็อันเพิ่นเอิ้นอิหยังอันกิมซ้ำบ่กิมซ้ำ ยำชาบ่ <laughs> กินซ้ำเลยยายชมพู่ก็บ่ค่อยมักไปกินดูแลอยู่ออสเตรเลียน่ะเออน้องไทยพาไปกินพ่อใหญ่พาไปกินบ่ค่อยมักปานไหนก็ตามใจผัวตามใจลูกเพราะว่าผัวกับลูกมักยำชากินซ้ำกินซิมอย่างนั้นน่ะนั่นแหละเออแต่ยายชมบ่มักยายชมสิมักอาหารอีสานอาหารไทยบ่มักอาหารแบบพวกอัน พวกอาหารจีนฝรั่งเกาหลีอหย่างสิบ่ค่อยมักปานไหนเด้อืมสิมักอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ คันไปกินกับตามใจลูกซื่อๆตามใจลูกตามใจผัวไปกินซื่อมานี่อันบักหัวล้านนั่นก็เลยอันส่งข้อความมาหาพ่อใหญ่ข้อยสิพาไปกินอันยำชาอันกิมซิมยำเอ่อกิมซ้ำอิหยังบ่ฮู้มานี่ ข่อยก็ว่าพ่อใหญ่ข่อยบ่ไปก็เลยว่าจังซี่เนาะข่อยมาเมียๆข่อยอยากซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆข้างทางก็เลยว่า <laughs> พ่อใหญ่ก็เลยว่าอันบอดบ่ไปซั่น บอดบ่ไปบอดสิไปกินอัน อันก๋วยเตี๋ยวข้างทาง มานี่ก็เลยบ่เป็นหยังเพิ่นก็ไปกินกับผู้สาวเราสองคนน่ะน่ะอยู่ ร้านอาหารกินส้มกินซ้ำอันกินซิมอัน อันยำซ่าอย่างของเราล่ะไปโลดสนุก <laughs> ข่อยไปซดก๋วยเตี๋ยวข้างทางซอยสี่เนาะฮ้อนๆก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวสัตว์ทั้งสองสาม <laughs> อิ่มแปะ <laughs> อิ่มแปะ บาดนี้ยามมื้อคืนยามมื้อคืนมาชวนไปกินข้าวอีกอืมส่วนยายชมพู่ไปกินข้าวอีกยายชมพู่ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะแบบว่ากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มอ่ะสองสามพุ่นเนาะกินตอนสี่โมงแลงประมาณตอนทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งมาชวนไปกินข้าวอีกอยู่ร้านอาหารแบบว่าร้านอาหารบาร์เบียร์ร้านจังซี่ก็จำเป็นแต่เป็นน้ำเพลินไปก็กินบ่ได้หรอกอืมไปแล้วเพิ่นก็เป็นเจ้าจี้เจ้าการเนี่ยพ่อใหญ่ฮานี่เป็นตาสั่งตาสั่งเออเจ้าจี้เจ้าการพอไปถึงร้านอาหารแล้วเจ้าจี้เจ้าการแบบว่าต้องสั่งอันนั้นต้องสั่งอันนี้ต้องกินอันนั้นต้องกินอันนี้ต้องแบบว่าอันสั่งมาอันแชร์กัน มาแบบว่าร่วมกันกินอืมไอ้แชร์กันหารเงินเฮาบ่ว่าดอกแต่ว่าเวลาร่วมกันกินน่ะยัง คนออสเตรเลียเนาะยังเฮาไปกินอาหารร่วมกันกินแชร์กันกินออกเงินคนละครึ่งเฮาสั่งเฮาอยากกินอาหารอย่างเฮาก็สั่งมาอยากกินอันนี้เฮาก็สั่งมากินของเฮาคนนั้นอยากกินอันนั้นเฮาก็สั่งมากินของเพิ่นอยากกินอันนี้เฮาก็สั่งมากินของเพิ่นยังยายชมพู่กับพ่อใหญ่กับน้องชายไปกินอาหารร้านอาหารแม่นบ่ต้องสั่งมากินของไผของมันอยากกินอันนั้นอันนี้หรือถ้าก็ให้กันชิมในจักหน่อยถ้าแบบมื้อสั่นนะแต่ส่วนมากสิจังสั่นหรือไปกินกับญาติสีพี่น้องไปกินกับหมู่กับพวกสิแบ่งคนอันแช่แช่เงินคนละครึ่งบ่สิกินหยังก็ซ้ำแต่แช่เงินคนละครึ่งเด้อืมมันแบบว่าสมมุติมันออกมาเป็นพันสองพันดอลลาร์สิเขาก็หารกัน อืมหารกันคนละครึ่งอืมบัดนี้อัน เวลาสั่งอาหารมาเด้ <laughs> แต่อย่าพูดถึงว่าแต่ต้องสั่งอันนี้เด้ต้องสั่งพิซซ่ามาถาดหนึ่งแล้วเขากับมาอันแบ่งกันกิน อันสั่งหมูปิ้งมาจักถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งมันสิมีอยู่ประมาณสี่ไม้ก็แบ่งกันกินคนละไม้อันสั่งอันสลัดมาถ้วยหนึ่งเขาก็มาแบ่งกันกินว่านี่แม่จังซี่ก็มี <laughs> ข่อยก็พ่อใหญ่มองหน้ากันอีหยังวะ <laughs> เจ้ากี้เจ้าการนี่ดีเด้กับพ่อใหญ่กับอืมยายชมพู่กะทำเป็นงูทำเป็นซื่อบื้อกับปล่อยมันเฮ็ดไป มันสิสั่งหยังมามันนี่พอสั่งกับข้าวมาแล้ว มันก็เอามาแบบว่าตักสลัดมาใส่จานเฮาตักสลัดมาใส่จานพ่อใหญ่ตักสลัดมาใส่จานผู้สาวมัน ตักสลัดให้มัน แล้วก็อันยังพิซซ่ามันก็แบ่ง เออเจ้ากินซ้ำนี่เด้อเอาข่อยกินซ้ำนี่เด้ออันจังซี่กินซ้ำนั่นเด้ออีหยังว่าจังซี่ก็มี มัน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 บ่แม่นเด้เออส่วนมากฝรั่งเขาสิแบบว่า อันมันแช่เงินก็ซ้ำแต่ว่าอันเขาสิสั่งมาคนละถาดคนละถาดมากินแบบว่าบ่ต้องแบบบ่ต้องมาแบบเจ้ากี้เจ้าการอันนั้นอันนี้แหมอันนี้มันเจ้ากี้เจ้าการยายพูดยายพูดกับพ่อใหญ่กับมองหน้ากัน ปล่อยให้มันเฮ็ดไป อืมบัดนี้เอ็น กินกินกันแล้วบัดนี้สั่งดื่มมา สั่งดื่มมาดื่มมันพวกกันอิหยังก็ค็อกเทลบ่ เป็นค็อกเทลยายชมก็กินโค้กเนาะวันนี้เป็นอันค็อกเทลพ่อใหญ่ก็สั่งค็อกเทลนี่มาเพิ่นก็สั่งอันค็อกเทลอันนั้นให้ผู้สาวเพิ่นเพิ่นก็สั่งค็อกเทลอันนี้ให้ผู้สาวเพิ่นวันนี้อัน เพิ่นก็เลยขอซิมค็อกเทลของพ่อใหญ่เพิ่นคนละอย่างเนาะเพิ่นก็เลยขอซิมค็อกเทลของพ่อใหญ่ซิมแล้วอื้อแซ่บ อืมพ่อใหญ่ก็เลยเบิ่งหน้ายายชมพู่เพราะปกติอันฝรั่งเขาสิบ่อน อันคันว่าเป็นแบบว่า เป็นผัวเป็นเมียกันนี่เขาสิบ่ให้ซิมแก้วกันจังดอกพ่อใหญ่กับยายชมพู่ก็เลยเหลียวเบิ่งหน้ากัน บ่ปากมันดอก มานี่เพิ่นซิมของพ่อใหญ่แล้วเพิ่นเอาไปให้ผู้สาวเพิ่นซิมเฉยแซ่บบ่ว่าซั่นผู้สาวว่าอื้อแซ่บแซ่บอืมก็พ่อใหญ่กับยายชมพู่ก็เหลียวเบิ่งหน้ากันแล้วบัดนี้ <laughs> บ่ขออนุญาตเด้ซิมเสร็จเลยซิมของแม่เสร็จเอาไปผู้สาวเจ้าของซิมเสยไหมอันว่าแซ่บบ่ซั่นอันบัดนี้เมียเพิ่นนั่นผู้สาวเพิ่นนั่นก็เลยว่าแซ่บแซ่บซั่นเอาบ่เอาบ่ก็สิสั่งอีกว่าซั่นว่า ก็เลยเอาดื่มอันที่เพิ่นซิมเอามาให้พ่อใหญ่ อันอันก็เลยถามเมียว่าเอาบ่เอาบ่ก็สิสั่งให้อีกว่าซั่นเมียก็เอาซั่น <laughs> เอา <laughs> บัดนี้สั่งมาสั่งมาอีกเมียเพิ่นก็กินเออบัดนี้ก็สั่งมาอีกเมียเพิ่นก็กินกับเพิ่นนั่นล่ะ พ่อใหญ่กินแก้วเดียว <laughs> นอกนั้นเพิ่นกับเมียเพิ่นกินคนละสามแก้วยายสมกินโค้กแก้วเดียวอืมอาหารก็สั่งมาแบ่งคนละนิดแล้วนะหมดแล้วบ่อิ่มพี่น้อง <laughs> หาร หารคนละครึ่งอืมผู้เสียเปรียบเป็นยายชม <laughs> ยี่หลีต่ออืมแบบเขาเป็นคนดื่มกันเนี่ยเขาดื่มกันแบบเขาดื่มแต่แบบอัน อันพวกอันเนี่ยเขาเอิ้นค็อกเทลแบบของอัน ของดีๆแพงๆสินะบัดนี้หารเคิงกับเฮาบัดนี้ <laughs> พ่อใหญ่ดื่มแก้วเดียวพ่อใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นบ่ดื่มหลายไงดื่มแก้วเดียวอืมยายส้มก็ดื่มแค่โค้กขวดเดียวอืม <laughs> ดื่มหมดบ่หมดโค้กบัดนี้กับข้าวก็กินน้อยเดียวเพราะว่าแบ่งคนละนิดคนละน้อยจังซี่นะอืมคือเด็กน้อยนี่เออคือเด็กน้อยเล่นขายของนี่พี่น้องอืม บัดนี้ก็พากันไปอัน เพิ่นก็พาไปหยังไปในเทคในหยังสินะอืมยายชมก็บ่ดื่มเด้ยายชมก็บ่ดื่มบ่ดื่มหยังเด้ <laughs> เป็นยายชมบ่ดื่มเนาะบ่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มหยังเนาะเพราะยายก็สั่งดื่มอันค็อกเทลนั่นน่ะเพิ่นกับเมียเพิ่นก็สั่งดื่มค็อกเทลกันแต่ว่าหารคนละครึ่งเด้ <laughs> หารคนละครึ่ง <laughs> อันนี้ก็เออบัดนี้ออกจากเมืองหันแล้วกับเพิ่นกับพาไปอัน มองที่อัน ที่เป็นสั้นสูงๆมาอีกมองที่เป็นร้านอาหารแล้วฉันจะพาเธอไปดื่มไปกินอยู่ร้านอาหารมองเห็นสิมันสิมองเห็นวิวสวยๆเนาะบัดนี้เพิ่นก็พาไปอีก อืมไปอีกนั่งตัวใดก็บ่เป็นตะนั่ง เพราะอย่างว่าเพิ่นเรื่องมากเพราะยังหัวล้านนะ เออเรื่องมากเดี๋ยวก็ไปเรียกเรียกตัวนั่นเดี๋ยวก็ไปเรียกตัวนี้เฮาละอายอายเด้อืมนั่งหม้องไหนก็คือกันหมดอะคันอยากเห็นวิวเฮาก็ไปย่างเบิ่งวิวก็ได้เห็นบ่อืมเพราะว่ามันมันเป็นแบบมันมีโต๊ะนั่งสี่คนเป็นโต๊ะนั่งแบบสบายสบายเห็นบ่แต่ค่ะคันเฮาอยากเบิ่งวิวเฮาอยากถ่ายรูปถ่ายหยังเฮาก็ไปเดินเบิ่งก็ได้บ่ต้องเรียงมากเอ้ยฉันต้องนั่งแบบตรงที่เป็นกระจกให้มันมีวิวมีอะไรนะไป ไปเถียงกับพนักงานกัน แต่ป๊ไปตายตายเลยไปกับพ่อใหญ่หัวโล้นเอออีหลีเด้เจ้ากี้เจ้าการอืมสั่งดื่มสั่งนั่นเจ้ากี้เจ้าการเมิดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คิดในใจป้าตัว บ่มีคนนั่น มาเจ้ากี้เจ้าการชีวิตตุข่อยปานนี้เด้อซั่นดอกมีบักอันนี้อีหยังวะ เป็นหมู่กันบ่ค่อยสนิทปานใดเด้เจ้ากี้เจ้าการจังซั่นจังซี่นะเอออันบานี่ยายส้มก็ใส่เสียใส่เสียตัวนี้ล่ะ ใส่เสียตัวนี้ย่างออกมาจากโรงแรม อืมเพิ่นเห็นยายส้มใส่เสียตัวนี้แล้วก็อัน ใส่กางเกงขาสั้นเพราะยายใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อยืดธรรมดาล่ะ อัน ว่าไปยังทำไมเธอใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดธรรมดาซั่นเอาพอยังละ อยู่เมืองไทยบ่จำเป็นต้องใส่กางเกงขายาวแต่งตัวดีใส่จังซี่สบายสบายซั่นดูสิเนี่ยฉันใส่เสื้อตัวละพันกางเกงยีนตัวละสองพันคนน่ะ <laughs> ดูเธอใส่สิเสื้อไม่มีราคาว่าซั่น <laughs> วันนี้ว่ายายสพูเนี่ยเธอใส่เสื้อไม่มีราคาใส่เสื้อโหลฉันว่า ก็เลยบอกว่าเอ้า เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปซื้อเสื้อตัวละพันที่ในอัน ห้างมาบุญครองว่าฉันมาไปโหลดมึงไปกับเมียมึงโหลดก็เลยว่าสิว่าไปดอกก็เลยว่าสิอืมอันใส่เสียมึงว่าเสียตัวนี้กู ฟรีได้นี่เสียฟรีได้นี่บ่บ่เห็นกาตีห่างท้องนี่ห่างท้องเนี่ยเสียพันล้านกูได้เนี่ยสนุก <laughs> ถึงสิเป็นเสียฟรีจะเสียพันล้านกูได้สนุกอืมเสียพันล้านได้นี่สนุกเสียตัวละพันกูบ่ซื้อเด้อสนุกกูใส่แต่เสียฟรีหรอก <laughs> เสียที่เขาแจกฟรีนะเสียพันล้านบ่คันกูสิซื้อเสียตัวละพันกางเกงตัวละสองพันกูซื้อทองดีกว่าสนุกขายได้เนาะซื้อเสียมาตัวละพันกางเกงตัวละสองพันขายบ่ได้เห็นบ่ใส่แล้วก็ขาดทิ้งซื่อๆเนาะงั้นกูซื้อทองนี่พันหนึ่งสองพันอันหลายพันมันก็เป็นหมื่นสองหมื่นเป็นแสนสองแสนเป็นล้านเออยายส้มก็เลยวางสิบ่เออ <laughs> บ่ปากไว้สิพาสิพายายชมไปซื้อเสื้อตัวละพันอืมกางเกงตัวละสองพันอืมว่าพ่อใหญ่ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดธรรมดาโหลๆสั่นมาคิดคิดในใจเดี๋ยวเบิ่งหน้ากันเนาะพ่อใหญ่คิดในใจว่าบ่เว้าเด้ไปฮอดห้องจังสิเว้ากับพ่อใหญ่ยายชมคิดในใจว่ากันมากูโหลมึงก็บ่ต้องไปนำกูติล่ะมึงบ่ต้องมีคนมาเจ้าจี้เจ้าการชีวิตกูอืมบ่มันเจ้าจี้เจ้าการนี่ดีเด้มื้อนั้นมากินข้าวเช้าออกที่บนฟ้าใส่เสื้อโลโลจังซั่นจังซี่ล่ะกินข้าวเช้ากัน บาดนี้กินข้าวเช้าอิ่มแล้วยายชมพู่กับพ่อใหญ่ขึ้นไปทางเฮียนขึ้นไปทางห้องไปเว้ากัน เฒ่าๆเฮาไปเที่ยวกันเนาะบ่ต้องบอกเขาสองคนนั่น <laughs> พากันลักไปเที่ยว <laughs> มันเจ้าที่เจ้าการเฮาแบบรำคาญแล้วไงรำคาญแล้วบัดนี้มาว่าเฮาใส่เสื้อโลจังซั่นจังซี่ใส่เสื้อบ่มีราคาจังซั่นซี่นะอืม บ่อยากไปนำมันแล้วมื้อนี้ก็เลยวาจั่งสิเนาะกับผัวว่าล่ะเฮาสิไปไสล่ะเฒ่า เฮาไปล่องเรือปะซั่นไปล่องเรืออยู่อั่นแม่น้ำเจ้าพระยาลักไปสองคนมันกับมันกับเมียมันกับไปอันห้างมาบุญครองไปหาซื้อของไปซื้อนั่นซื้อนี่นะอ่ามึงไปโหลดส่งไปห้างกูอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นกูไปย่างห้างแทบซุมื้อห้างก็อยู่ติดกับเฮียนกูนี่ไปซื้อของไปช้อปปิ้งไปหยังกูก็ไปซื้อกันในห้าง คันกูว่าไปห้างกูก็ไปสปริงเวลไปหาซื้อของอาหารไทยอยู่สปริงเวลสบายใจ ภาษามาเมืองไทยสิมาย่างห้างไปเมืองไทยเขาต้องไปเบิ่งอันหยังที่แบบว่ามันแบบ แบบจังไดล่ะแบบที่อยู่ต่างประเทศบ่มีอืมไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ <laughs> ไปเบิ่งผู้สาวเต้น <laughs> หรือไปเบิ่งไปนั่งเรือล่องเรือบ่จำเป็นต้องไปกินอาหารในห้างหรูๆในร้านอาหารหรูๆ ไปกินแม่มันข้างทางหม่องที่อันต่างประเทศมันบ่มีแม่นบ่เออ <laughs> แม่นบ่ไปกินในห้างในภัตตาคารในอาร้านอาหารหรูๆสิอยู่ต่างประเทศมันมีเหมือนเฮากินมาแม่นหมดแล้ว อืมมันก็อาหารรสชาติคือกันกับอันข้างทางล่ะข้างทางแห่งที่สดกว่าร้านอาหารอีกบางทีร้านอาหารเพิ่นขายบ่หมดเพิ่นก็เอามาขายอีกเอออีหลีตัว อีหลีบางทีไปกินร้านอาหารบ่สดก็มีไปกินข้างทางสดกว่าพากันไปกินข้างทางดีกว่าซั่นแล้วบัดนี้ <laughs> บ่บัดทีนี้ก็พากันไปลักไปเที่ยว <laughs> สองคน <laughs> คือเด็กน้อยนี่พากันไปลักไปเที่ยวไปนั่งเรือสบายใจเฉิบไปนั่งเรือเฮ็ดคลิปสบายใจเฉิบ <laughs> บัดนี้ตกมายามมื้อแลง เพิ่นก็ส่งข้อความมาหาพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงไปนั่นไปนี่เนาะข่อยสิพาพวกเจ้าไปอัน กินอัน อิหยังก่อน อัน อันจิมจิมซ้ำอืมจิมซ้ำตำซิม <laughs> อิหยังของมันนั่นน่ะเออนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยตามใจพ่อใหญ่ว่าเออเดี๋ยวข่อยสิไปลองกินกับมันเบิ่งก่อนมันว่าแซ่บจังซั่นจังซี่พ่อใหญ่ก็มักเด้มักกินเด้อันพวกอันนี้พวกอาหารนั่น กินพวกอาหารญี่ปุ่นพวกอาหารนั่นนี่มันมักอยู่พ่อใหญ่ที่เป็นนั่นจิมซ้ำพวกเป็นขนมจีบพวกเป็นนั่นก้อนออรอแอแร่ที่มีน้ำอยู่ข้างในบอกกินแล้วมันแตกในปากไงที่ยายชมเอาพัวมาเฮ็ดอัน เอามาเฮ็ดพวกอาหารอัน hot pot hot หยังให้เรากินอยู่เฮียนนะที่เฮ็ด movie กินนะที่มีอันก้อนอันอัน lobster bowl ก้อน pork bowl ก้อนอีหยังนั่นน่ะนั่นน่ะเป็นอาหารอันพวกเกาหลีญี่ปุ่นอีหยังของเพิ่นนั่นน่ะยายส้มก็บ่ฮู้จักดอกแต่ว่าบ่มักกินอืมบ่มักกินเพราะว่าหยังมักกินอาหารอีสาน เวลาเฮ็ดอัน hot pot เฮ็ดหยังอยู่เฮียนนี่ก็ซื้อมาน้องใจกับพ่อใหญ่มักไงก็ซื้อมาเฮ็ดให้ลาวกิน เป็นอาหารนี่ล่ะอืมพวกอัน นี่ล่ะอาหารนั่น อย่างญี่ปุ่นบ่อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหาร คนจีนนี่อย่างซี้ <laughs> บ่เออบ่ไปกิน มันก็ไปเจ้ากี้เจ้าการเด้ เออสั่งอันอืมสั่งยำชามาอัน ยำชากินซ้ำจิ้มจิ้มนะขนมจีบอีหยังซี้นะสั่งมาสิมันจะเป็นอัน เป็นเขาเอิ้นเป็นกะคายเป็นเข่งบ่เข่งหนึ่งสิมีประมาณหกก้อนหกก้อนหรือสี่ก้อนห้าก้อน อืมแล้วก็สั่งมาสั่งมาเข่งหนึ่งสองเข่งสั่งมาทางไหนกับเข่งนี่เอามาแบ่งกันกับพ่อใหญ่กับกับเมียเล่าวกับนี่ยายพูดก็เอออีหยังวะกูบ่กินน้ำสูดอกเนาะกูสิสั่งแม่มากินคนเดียวซะยายพูดก็เลยสั่งอัน สั่งเขาเอิ้นหยังซุป wonton soup มากินคนเดียวถ้วยบักใหญ่นึง <laughs> กินแม่มคนเดียวหรอกกูสนอก สู้สิแบ่งกันแบ่งกันโลดปันเด็กน้อยเล่นขายของสนอก สั่งมา wonton soup แล้วบาดนี้ เป็นเป็นกับบ่ถ้วยบางใหญ่แล้วก็ถ้วยพอดีนะถ้วยพอดีพอปานกลางพองามๆนี่ล่ะ มีประมาณ wonton soup ก็มี อัน ประมาณหกก้อน เป็นกุ้งนะ wonton กุ้งนะมีประมาณหกก้อนแล้วก็มีผักนั่นแหละไปกิน อืมแล้วก็สั่งอันน้ำผลไม้มาคนละแก้วกับพ่อใหญ่